ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดีครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับเช้าวันนี้เป็นวันอังคารนะครับที่สิบเก้า ก็เลยกลางเดือนมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ บิตคอยน์ นะผมโดนดัดหลังนะหลังเอวเคสหลังหักไปเลยนะครับวันนี้นะคือตึงเลยนะ <laughs> โอเคเรามาดูแท่งเทียนของเช้านี้กันนะครับ คือตอนแรกนะครับคิดไว้ว่ามันจะต้องลูดลงไปเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่ามันไม่ลงนะครับ บิทคอยน์ นี่มีความแบบสวิงสวิงนะครับแท่งเทียนของเมื่อวานนี้นะครับก็ออกแนวถ้าเกิดเช้านี้ปิดอยู่แถวๆ เก้าหมื่น เนี่ย ก็จะเป็นกึ่งกึ่งโดจินะครับ มีการดีดขึ้นไปเหมือนจะพุ่งแต่ ท้ายสุดโดนทุบกลับลงมานะครับก็สัญญาณอินดี้อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากมายนะครับ ตัวฟิชเชอร์นะครับก็เหมือนจะ cross แล้วใน ในแท่งนี้นะครับเนี่ยนะเพิ่ง cross ไปนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะยังไงต่อแต่ว่าพอมัน cross แล้วเนี่ยก็มีสัญญาณว่าเอ้ยมันคือสัญญาณขายนะครับในของฟิชเชอร์นะก็ อืม ก็ออกมาพักผ่อนดูสักนิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ฟิชเชอร์เนี่ยบางทีพอมันขึ้นว่าให้ขายนะครับก็ ออกแนวว่ามันอาจจะมีย่อมีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า อันนี้ก็ เป็นข้อสังเกตนะครับว่าเออมันอาจจะย่อก็ได้นะครับ ใน time frame day คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้แต่ว่ามันขึ้นมาสูงแล้วนะเพื่อนเนี่ยเพื่อนลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูจังหวะของฟิชเชอร์ในแต่ละ loop นะครับ ขึ้นไป peak peak เนี่ยครับพอเริ่ม sideway นะครับมันขึ้นให้ขายก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง พอมีแรงพุ่งฮุบต่อนะมันก็จะขึ้นสัญญาณซื้ออีกทีหนึ่งนะครับลองไปดูใน bull run รอบรอบก่อนหน้านะครับ เอาเป็นรอบ สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เมื่อลองสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีจังหวะให้เราแบบเหมือนขายแล้วก็เข้าใหม่ขายเข้าใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับในช่วงที่ฮูปขึ้นเป็น bull run ทั้ง loop เลยนะครับก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับให้เรามันเริ่มมีสัญญาณกวนเยอะเนาะเนี่ยมันมีความสวิงในชุดแท่งของมันนะครับก็อาจจะขึ้นสัญญาณทำให้เราเข้าผิดจังหวะค่อมๆได้นะครับแต่มันจะมีชุด ส่วนใหญ่นะครับมันจะมีชุดหนึ่งอะที่ให้เราได้กินคำโตก็คือปิด cover การขาดทุนได้อยู่นะครับตรงนี้นะยิงขึ้นตรงนี้ปิดตรงนี้ยิงขึ้นตรงนี้ปิดนะครับซึ่งมันจะมีแกลบที่แบบขาดทุนอยู่บ้างนะครับก็ให้แนะนำว่าให้ดู time frame week ประกอบด้วยนะครับซึ่งใน time frame week ถ้าเป็น bull run รอบก่อนนะครับ ช่วง hoop ขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้า Fisher มันมันหักหัวกลับนะครับ มันจะเป็น gap ที่ได้กำไรค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งเลยนะครับ เล่นใน time frame week ก็พอเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ในชุดนี้นะ time frame week นะ มันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเพื่อนนี่ มันกำลัง ไดขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้ time frame day เนี่ยมันมันมีอาการ เข้าและออกเข้าและออกได้นะครับ ดังนั้นเนาะ ก็ดูหลาย ๆ อินดี้ประกอบกันหรือปรับ time frame ลองดูเป็นภาพ cover ไปนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ถ้า time frame week เริ่ม sideway ออกข้างเนี่ย time frame week เริ่มบอกให้ออกเนี่ยก็เราก็ทยอยปิดได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใน day เนี่ยก็คง คิดว่ามันขึ้นสัญญาณปิดอย่างนี้ แต่เดี๋ยว สักพักหนึ่งนะ มันน่าจะขึ้นสัญญาณให้ซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูประกอบประกอบกันไปนะครับ ตรงนี้นะใน day มันก็ Fisher มันขึ้นไปแถวแถวสี่แล้วแหละนะครับ มันก็ขึ้นไปค่อนข้างสูง แต่ว่าสูงแล้วยังมีสูงได้อีกนะเพื่อนลองดูในชุดสัญญาณนะเนี่ย สูงแล้วยังมีสูงกว่านะครับ เนี่ยนะสี่เนี่ยมีนู่นหกเจ็ดนู่น ไปไกลเลยนะเพื่อนเนี่ยนะ หกจุดแปดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่แน่นะบางทีมันอาจจะหักคืนแล้วก็ตีขึ้นไปที่เจ็ดนะครับ แต่ถ้าไปถึงเจ็ดเมื่อไหร่นะ ก็เริ่มเริ่มนะพิจารณาแบบเฮ้ย sell ลงมาสักหน่อยก็ดีนะครับ อันนี้นะใน time frame day คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวอื่นๆนะก็ยัง ไม่มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ะมาดูสี่ชั่วโมงกันนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยมีสัญญาณให้ ซื้อขายซื้อขายกันอยู่นะครับ ก็ในสี่ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะ เอ่อ มันขึ้นแล้วก็ทุบขึ้นแล้วก็ทุบวนอยู่อย่างนี้วนไปเลยนะครับ เมื่อวานนี้เนาะตอน นี่นะครับแท่งแท่งอ่าแท่งทุ่มหนึ่งไปปิดห้าทุ่มนะครับ ก็ ขึ้นเขียวสักพักมันก็แดงนะครับอ่าห้าทุ่มกลับมาแดง สักพักเขียวตอนนี้นี่กลับมา doji นะครับ ก็มีความ sideway นะครับ ก็จินตนาการคร่าวๆนะครับ ตรงนี้มันก็ยังแบบไม่เลือกทางแบบชัดเจนนะครับเพื่อนก็คือมีแนวโน้มนะว่าตัวเนี้ยเป็น A B C ก็ยังมอง scenario นี้อยู่นะครับ เว้นแต่ว่า B ยังไม่จบนะครับ ไปต่อแล้วก็ลูดลงตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสยังเป็นไปได้อยู่ใน choice นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันวิ่งเลีย อี เอ็ม เอ อ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะอ่ามันก็ยังดู sideway up ได้อยู่นะครับ ก็ในมุมผมนะครับ ก็ย่อรับย่อรับก็ยังพอเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าก็เริ่มตั้งข้อสังเกตนะว่ามันก็มี trend line ในขาลงนะครับ ให้เราลองตีได้อยู่นะครับ ตรงชุดนี้เนาะ อ่า ชุดนี้ขอลบทิ้งนะครับ ชุดนี้ อ่าเบรกไปแล้วนะ ลบทิ้งไปนะครับ เนี่ยมันก็จะมี trend line เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ สามารถสร้าง trend line แนวขาขึ้นนะครับ เป็นกรอบสามเหลี่ยม ตอนนี้วิ่งในกรอบนี้นะครับ ก็รอดูว่ามันจะ break out ด้านไหนนะครับ ก็น่าจะเลือกทางด้านนั้นนะครับ ส่วนอินดี้อื่นๆนะครับ ก็ ยังไม่มีสัญญาณอะไรชัดเจนนะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะ รอ เอ็ม เอ ซี ดี Cross นะครับ cross ขึ้นก็เป็นสัญญาณให้เข้าซื้อนะครับ ซึ่งถ้ามีแท่งเขียวเกิดขึ้น รัวๆตรงนี้นะครับ หรือเบรกกรอบข้างบนขึ้นไปนะครับ เบรก เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย โซนนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ก็น่าจะขึ้นเป็น เอ็ม เอ ซี ดี Cross Up นะครับ ให้เรา run วิ่งขึ้นต่อได้อยู่นะครับฮูปอาจจะไป test หนึ่งแสนนะครับ ในชุดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันนะครับผม โอ้ย เอ่อถ้าเพียงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ตรงนี้นะ มันก็เป็นออกแนวจะยก low ยก low นะครับ เป็นหนึ่งลูกคลื่นตรงนี้นะครับ เป็นลูกคลื่นขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิด Stochastic ดูนิดนึงนะครับ Stochastic นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ เนี่ย Sto หนึ่งชั่วโมงมันยก low นะเพื่อน ก็เนี่ย ชุดซื้ออ่ะชุดนี้ให้ซื้อเนี่ยก็ยก low อีกนะครับ ก็เป็นแนวนะครับว่าถ้าเกิดมันไม่หลุด แปดหมื่นแปดพัน ลงมาเนี่ยก็สวยนะครับ ก็รับทยอยรับเรื่อยๆได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ก็ลุ้นนะครับว่าจะมีคลื่นขึ้นไปอีกสักคลื่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ชุดนี้นะก็มองเหมือนเดิมนะ A ตรงนี้ ตรงนี้ตุยนะ เอ๊ะ ตรงนี้จบ B เหรอ โอ้โห แล้ว sell ลงมาตรงนี้เหรอ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพื่อน ตรงนี้เป็นข้อต่อวัดใจนะครับ ตรงนี้นะ ก็ถ้ารับให้ชิดเส้น trend line ตรงนี้ได้มากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพื่อน นี่นะ trend line ตัวนี้นะครับ ก็เราก็ไม่รู้นะว่าคลื่นมันมันจบแล้วไหมนะครับ หรือจริงๆ B มันยังไม่จบนะ เนี่ย B มันอาจจะแบบออกแนว sideway อย่างนี้ หรือจริงๆ เนี่ย A B B ตรงนี้จบแล้วนะ จบ B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาตัวนี้เป็น C นี่คือ A B C correction จบแล้วหรือเปล่านะ แล้วตรงนี้เตรียมเตรียมชูชันนะครับ ไม่รู้เลยนะเพื่อนอันนี้นะ หรือจะนับเป็น A B C แล้วตรงนี้เป็น D แล้วก็ลงมาตรงนี้เป็น E นะครับ อ่า เพื่อขึ้นต่อ อันนี้นะครับ ก็เป็น scenario ที่ยังพอเป็นไปได้นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะดูมีความ sideway ลงกรอบ อาจจะทำเป็นหลุดเส้นนิดนึง ดึงขึ้นเลย อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะก็ต้องลุ้นๆเสียวๆนะครับ แต่เชื่อว่านะครับ ไม่ควรหลุด แปดหมื่นเก้าพัน นะ scenario นี้ถึงจะเป็นจริงนะ ผมว่า ถ้าเกิดมันหลุดลงมาเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่นะครับ ก็ใครที่มี position อยู่บางส่วนแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็อาจจะเอามาเป็นจุด cut ได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ก็อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวมาดู Ethereum กันนะครับ Ethereum นี่คือผมหลังหักเลยนะเพื่อน คือร้องไห้นะ ร้องไห้หนักมากนะครับ มาดูแท่ง day กันนะครับ แท่ง day นี่ดูสวยเลยนะเพื่อนเอาเพื่อนลองดูนะอ่าเดี๋ยวผมปิด เนี่ยนะ day แบบ โอ้โห แท่งใหญ่ใหญ่ยาวนะ ดูมีความ strong โอ้ is strong เหลือเกินนะครับ ก็มา test spike อันนี้นะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับ ไปยืนไหวสวยนะครับเพื่อน ก็เอาเป็นว่านะครับเอ่อ Ethereum นะ เดี๋ยวมาดูใน time frame day เนี่ยมันดูสวยแล้วแหละนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ได้ cross นะครับ ตัว Fisher นะ ถ้ามองในตัวสัญญาณของ Fisher นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ มัน cross ไปแล้วแหละนะครับเพื่อน แต่ทีเนี้ยก็เหมือน Ethereum เหมือนเออเหมือนของ Bitcoin เหมือนกันนะครับ ถ้ามันขึ้นเยอะๆนะครับ เดี๋ยว แท่งนี้นะครับ ถ้าปิดเนี่ย สัญญาณน่าจะ cross เดี๋ยวผมลองไปเปิดดูในอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ แท่ง day นะ BTC USD T P R T P นะครับ ตัวนี้นะครับก็เปิดเป็น Fisher Fisher นะครับ Fisher แบบ Original นะครับ อ่า พอดีพอผมเขียนสัญญาณเนาะ มันจะไม่มีความสะบัดสะบัดของตัวนี้นะครับ ปรับเป็น ยี่สิบ นะครับ ค่าที่ได้นะ ตรงนี้นะ อ่ะ project ไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าแท่ง day นี้ปิดนะครับ มันจะจีบมากๆนะเพื่อนเนี่ย ปิดอย่างเงี้ย มันจะจีบเข้ามานะ เส้นมันใกล้จะ cross นะครับเพื่อน ก็รอลุ้นนะครับ ถ้าอีกแท่งหนึ่งเป็นเขียวนะครับ Fisher ตรงนี้ cross up นะครับ แต่หลังจาก cross up ทุกครั้งนะ เท่าที่ผมสังเกตดู สมมุติเป็นเขียวนะ ตรงนี้มัน cross ขึ้นนะ ขึ้นสัญญาณให้ซื้อ มันจะมีย่อลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราทยอยรับตอนมันย่อนะครับ ขึ้นสัญญาณแล้วเข้านิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็รอมันย่อนะ เราค่อยทยอยรับ หรือไปย่อยรับใน time frame เล็กๆ ก็ได้นะครับ อันนี้นะ ก็น่าสนใจนะครับเพื่อน เพราะว่าตรงนี้มันยังอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ ว่ามันจะพุ่งต่อนะครับเนี่ย ลุ้นให้สะบัดเป็นเหมือนชุดนี้นะครับ แล้วก็มันจะจืดจืดจืดขึ้นไปหรือเปล่านะฮะตรงนี้นะ ก็ลุ้นเลยนะว่าให้มันทำแอ่งถ้วยไป test high เดิมนะครับ จะออกแนวประมาณนี้นะครับสำหรับใน time frame day นะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเรากลับย้อนกลับมาดูตัวนี้ต่อนะ ตรงนี้นะเมื่อกี้ที่ดังติ้งขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการเบรกของตัวยอดเรียบร้อยนะครับเพื่อน ตรงนี้พอเบรกแล้วเนี่ยก็ถือว่าคลื่นชุดนี้จบแล้วนะ เดี๋ยวปิดแท่งปุ๊บ อาจจะต้องขยับ trend line นะครับ time frame day วิเคราะห์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาย่อยดู สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็เนี่ย trend line มันเบรกนะครับ แล้วมันก็ยืนไหวในแท่งนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันต้องมีย่อมีอะไรนะครับ ก็ทยอยทยอยรับของแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะออกแนวท่าไหนนะ ตรงนี้เราก็วิเคราะห์เก่าๆกันว่าเออ ตอนแรกนะผมผมคิดว่ามันจะลงอย่างเงี้ย หนึ่งอ่าเป็น A A B C ตรงนี้นะจบ B แล้วก็ลง C ใหญ่นะครับปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่อีกแล้วนะครับเพื่อนแสดงว่าผมอาจจะคิดผิดนะครับอ่าเมื่อวานนี้ก็คิดแนวนั้นนะก็หวั่นใจเล็กๆตอนปิดแท่งนะคิดว่ามันจะลูดลงก่อนนะครับเนี่ยนะปิดแท่งแถวๆตรงนี้นะครับปิดแท่งนี้นะครับปรากฏว่ามันลูดลงแต่มันลงไม่ได้เยอะนะครับเพื่อนก็ ลงไม่ได้เข้มมากทีเนี้ยก็เลย <laughs> เป็นงงเลยนะตรงเนี้ยกะว่าจะลูดลงแบบหลุดหลุด สามพัน นะครับตรงแท่งประมาณเนี่ย อ่า ไปประมาณทุ่มหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะปิดตอนทุ่มหนึ่งนะครับมันแดงเข้มแป๊ดเลยนะครับแต่ปรากฏว่า พอมาดูไส้ในมัน มันเริ่มมีอาการขึ้นนะครับแล้วมันก็ไม่หลุดโลนะครับพอมันไม่หลุดโลไม่หลุดคอตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับใหญ่นะครับ ห้ามหลุดแล้วนะครับเนี่ยยิ่งวันนี้ขึ้นไปนะครับขึ้นไปยาวเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด stop loss แทนนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยผมเสียท่านะให้อีเทอร์นะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผมใจไม่นิ่งนะครับผมก็ขายออกไปนะครับแต่เมื่อคืนนี้นะครับก็กลับมารับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ช่วงใกล้ๆมัน break สิบนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเสียดายนะครับทุนของผมที่ดีๆอยู่ในโซน สามพัน ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ โซนนี้นะครับที่ accumulate อยู่ในโซนนี้ปรากฏว่า ต้องมาไล่เข้าแถวๆ สามพันหนึ่งร้อย นะครับตรงนี้ก็เลยแบบถือแบบวันๆนะครับเช้านี้มาเห็นแท่งนี้มาก็ค่อนข้างยิ้มยิ้มออกนิดนึงนะครับเพื่อน ก็ตึงๆเลยนะตัว Ether นะก็มองตอนนี้นะครับมองเป็นว่าลงมาตรงนี้ เขียนว่าจบเนี่ยอาจจะจบแล้วก็ได้นะครับแล้วก็ขึ้นขึ้นใหม่หรือเปล่าหรือเด้งขึ้นไป ทำ เอ บี ซี เป็นจบขึ้น B ตรงนี้นะครับแล้วก็ย่อลงทำ C ซึ่งมันขึ้นกับขานี้แล้วแหละนะครับว่ามันจะขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับถ้ายิ่งขึ้นสูงได้เท่าไหร่นะครับขา C มีโอกาสที่ลงมาเนี่ยมันอาจจะลงไม่ลึกนะครับก็เป็นจังหวะให้ย่อรับย่อรับอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ลุ้นๆกันนะว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูหนึ่งชั่วโมงกันนะครับหนึ่งชั่วโมงนะก็มีจังหวะได้เสียกันเยอะนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะแอบดูตรงนี้ก่อนอ๋อตรงนี้นะครับมีข้อสังเกตอันหนึ่งนะ Fisher นะครับเออเมื่อวานเราคุยกันไปเรื่อง Fisher เนาะว่า สี่ชั่วโมงในอดีตนะครับ ช่วงตรงนี้นะเนี่ยช่วงหักลงใช่ป่าวะ ช่วงช่วงมันจะมีช่วงหักลงของ Fisher นะที่แบบทำให้ รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะต้องออกพฤติกรรมคล้ายๆเดิมนะครับก็คือลูดลงนะครับตรงนี้นะชุด sideway มันเนี่ยเนี่ยทุกทุกเกือบทุกรอบนะเนี่ย Fisher ลงมาเนี่ยมันจะเกิด divergence นะครับที่เราคุยคุยกันไว้เนาะปรากฏว่าตรงนี้นะมันกินแกนเวลาไปไกลมากเนี่ยจนแท่งทุ่มหนึ่งนะผมกะว่ามันต้องมันต้องลงแรงปรากฏว่ามันหยุดลงตรงนั้นนะครับก็เลย ก็เลยเป็นเหตุผลนะให้ผมเมื่อคืนเนี่ยผมกลับมาทยอยเข้านะครับตัวเนี้ยมันก็กินแกนเวลาไปค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็ ตัว แมค ดี มันก็ยังดูแบบ ดีๆป่วยๆสลับสลับกันไปนะตรงนี้นะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจุดให้ให้รับเข้าแล้วก็break trend line นิดๆอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเป็นตัดสินใจเข้าใหม่ๆนะครับตรงนี้นะก็เริ่มจะเป็นคอประมาณตรงนี้นะครับแท่งเขียวเช้านี้นะครับผมเทียบเคียงกับไอ้แท่งตรงนี้เลยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอ run trend ลองรอวิ่งดูนะครับว่าเออมันไปได้ไกลขนาดไหนนะครับก็รอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวมาดูหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตปิด Fisher นะไปเปิดเป็นตัว Stochastic ทยอยรับในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะครับ มัน break trend line ในหนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับเพื่อน เมื่อวานเนี่ยที่ผมลุ้นนะลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะก็คือเนี่ย ผมตีอยู่ในชุดนี้นะครับพอมันเริ่มเบรกนะเนี่ยสามพันเก้าสิบ สามพันหนึ่ง ตรงเนี้ยผมเลยทยอยเข้ากลับไปใหม่นะครับกดแรงเลยนะแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นมีทุบลง เนี่ยเช้านี้ก็ขึ้นต่อกลับไปนะครับก็เป็นเอาเป็นว่าตรงนี้นะมัน break trend line ในชุดใหญ่ตรงนี้นะครับก็เราก็ลุ้นนะว่าไม่รู้ว่ามันจะพุ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับก็หลักๆนะมาพอพอมองอย่างเงี้ยมาตีเป็น retracement สมมุติว่าเรามองว่า ชุดเนี้ยมันลงจบแล้วนะครับก็ลองคิดว่ามันจะเด้งไปไหนได้บ้างนะครับมีเป้านะครับน่าสนใจอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบ นะครับเราก็ project เป็นขาขึ้นไปก่อนนะครับตรงนี้นะแล้วก็ฐานฐานที่มันไม่ควรหลุดนะครับก็จะอยู่ฐานล่างตรงนี้แหละนะครับเพื่อน สามพันสามสิบ โซนนี้นะไม่ควรหลุดแล้วนะครับเนี่ยนะก็ตีเป็นเทรนตรงนี้ขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้นะมัน break out ขอบบนไปแล้วนะเดี๋ยวเราขยับเส้นกันต่อนะครับตรงชุดนี้นะครับยัง เรียกว่ายัง ก็ยังไม่ได้เชื่อสนิทใจนะว่ามันจะกลับมาขึ้นนะครับตรงนี้มันขึ้นไป test ศูนย์จุดห้า เรียบร้อยนะครับต้องเบรกแบบเข้มๆนะอย่างน้อยๆเบรกชุดตรงนี้ขึ้นไป สามพัน เกือบๆ สามพันสามร้อย ให้ได้นะก็จะเป็นการดีนะครับมันก็ยังมองว่า เคลื่อนที่ไม่จบยังได้อยู่นะครับมันก็ต้องลุ้นแล้วแหละนะครับตรงนี้นะลุ้นให้มันพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ตอนมันย่อกลับคืนลงมาเนี่ยขอให้มันอย่าหลุด สามพัน แล้วกันนะครับชุดนี้นะก็ เดี๋ยวคุยกันไปมันจะงงๆมันนิดนึงนะครับเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยมันมีสอง scenario นะที่คิดไว้นะครับก็คือ นี่นะเราเรามองผมแล้วกันนะผมมองตรงนี้ว่าเป็น A A B C ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชุด C นะครับแต่ตอนนี้นะครับ scenario นั้นเนี่ยไม่เป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย spike เนี่ยมันเบรกยอดก่อนหน้าไปแล้วนะครับตรงเนี้ยก็เลยกลับมามองใหม่ว่า scenario ที่เป็นแนวลงนะเป็นแนวลงให้ไปรับใหม่เนี่ยหรือเป็นใครลองมาแล้วเนี่ยก็ เป็นแผนแบบไม่ค่อยดีนะก็จะมองตรงนี้นะเป็นชุด A B C ตรงนี้ชุดนี้เป็นชุด A แล้วก็ A B C ตรงนี้เป็นชุด B นะครับแล้วก็ลงอาจจะมีลง C อีกทีหนึ่งหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ ก็ลุ้นเหมือนเดิมนะว่าให้ B ตัวนี้นะครับมันขึ้นไปสูงๆนะครับ ถ้าเกิดมันยิ่งสูงได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอีกสองนาทีจะปิดแท่ง day นะ เนี่ย A ถ้าเป็น B สูงมากนะครับเป็น strong B ขึ้นไปนะครับ ลงมา C เนี่ยก็อาจจะแบบไม่หลุดฐานเดิมนะครับอ่าเป็น normal B อย่างเงี้ยก็สวยนะครับก็รอลุ้นนะไม่รู้มันออกท่านี้หรือเปล่าหรือจริงๆ correction zigzag ตรงนี้คือจบแล้วแล้วก็รอขึ้นเลยนะอันนี้รอลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะออกท่าไหนนะครับ โอเคเส้นเริ่มเละนะครับเดี๋ยวผมลบทิ้งทั้งหมดเลยดีกว่า อ่ะเนี่ยนะครับก็ถ้าเรารับตาม Sto ในหนึ่งชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็เริ่มเป็นแอ่งถ้วย U-turn นะครับประมาณหนึ่งนะครับก็รอลุ้นนะว่าชุดตรงนี้นะครับมันจะไม่ลักหลับลูดลงมาอย่างนี้นะครับให้มันขึ้นกลับไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยลงตรงนี้นะครับ จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆที่ผมมองไว้อยู่นะครับ โอเคอันนี้ในส่วนของ Ether ก็น่าจะประมาณนี้นะครับตอนนี้break trend อะไรเรียบร้อยนะครับก็มาขยับเส้นนิดนึงนะครับเส้น trend line ใหม่ก็ออกแนวจะประมาณนี้นะครับ จริงก็เบรกไปแล้วเนาะ <laughs> ตรงนี้นะยังไม่มีเพดานแล้วกันเนาะว่ามันจะขึ้นไปตรงไหนนะครับ ก็หลักๆเนาะรอให้มันมา test อ่า retracement เจ็ดอ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ในโซนขาขึ้นนะครับตรงนี้นะ ก็เชื่อว่าคนดัก sell เนี่ยยังมีอยู่นะครับเนี่ยอาจจะอยู่ตามแนว Fibo ตรงนี้นะครับก็แถว สองพัน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ ตรงนี้กับอีกที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะ สามพันสองร้อยสามสิบ นะครับประมาณนี้เลยนะตอนนี้กำลังพุ่งอยู่นะครับก็รอลุ้นนะว่ามันจะไปจบตรงไหนนะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ โอเคครับเพื่อนก็ผมเองนะก็ต้องยอมรับอย่างนี้ครับว่าสรุปแบบง่ายๆว่าเมื่อวานเนี่ยเสียท่านะครับแต่ว่าก็ย่อยไปใน time frame ย่อยของเมื่อคืนนี้นะครับก็มีจังหวะให้ทำการซื้อนะครับผมเองก็ซื้อตาม strategy ของตัวเองไปนะ time frame หนึ่งชั่วโมง หักหัวนะครับแทนที่มันจะหักลงล่างนะมันหักหัวเด้งกลับนะครับขึ้นมา cross ตัว ยี่สิบ นะครับ ผมก็เลยกดซื้อไปนะครับเช้านี้มา break trend line ชุดใหญ่ที่เราตีพลาดไว้นะครับก็เป็นสัญญาณอันดีนะว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะกลับมาพลิกเป็นขาขึ้นนะครับในตัวชุดย่อยของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีอาการย่อ ลงมา test เส้น pullback เรียบร้อย ก็น่าสนใจนะว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะพลิกกลับเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับในระยะสั้นเนี่ยยังมองว่ามีโอกาสเด้งเป็นชุด คลื่น C ของขา B นะครับแล้วก็อาจจะมียังมีลงได้อยู่นะครับก็อันนี้ก็เอามาพอเป็นแนวทางแล้วกันนะเพื่อนเพื่อนๆลองเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum นะครับแนวโน้มเหมือนจะดีนะครับแต่ว่า ถ้ามองกันลึกๆนะ ตรงนี้ Bitcoin มันเริ่ม sideway ช่วงที่ Bitcoin พุ่งบางจังหวะนะครับ มันจะมีเหรียญเอาคอยบางตัวที่มันดีดขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer ด้วย ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ หลังหักเลย เดี๋ยวไปดามก่อน <laughs>